ก็สวัสดีด้วยละกันนะครับ ก็มาอยู่กับผมแอดมินเว็บยิ้มหวานอีกเช่นเคยนะฮะ ก็จะมาสอนวิธี ยกรูปเข้าอีก มาอีก layer หนึ่งนะครับ แบบยก สมมติจะเอารูปพวกรูปดาวแบบนี้นะครับ มาเข้าอีก layer หนึ่ง สมมติจะเอารูปนี้นะครับ มันมีพื้นหลังใช่ไหมบางคนไม่รู้ว่าจะลบพื้นหลังออกยังไง แล้วยกยังไง เฮ้ยตัวนี้ไม่มีพื้นหลัง มาตัวนี้น่าจะได้ เอ้า ตัวนี้ก็ไม่ได้ฮะ จะรู้ได้ไงว่าได้ไม่ได้นะครับ สำหรับไอ้ ไฟล์ที่เป็น PNG มาให้แล้วนะครับ ก็จะสามารถเซฟรูปเข้าไปแล้วก็ยกรูปลงได้เลยนะครับ แต่สมมติอันไหนที่เป็น JPG หรือว่า GIF อะไรต่างๆครับ GIF ประมาณนั้น ก็ต้องมาตัดทำให้พื้นหลังกลายเป็น transparent และ transparent เป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเค เจอรูปนี้แล้วก็ มาลองดูกัน อันดับแรกนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็คัดลอกรูปภาพนะครับสำหรับ Google Chrome นะครับ ก็ Ctrl N Enter แล้วก็วางครับ Ctrl V นะฮะสมมุติเป็นสีดำแบบนี้นะครับ พื้นหลังเป็นสีดำนะครับ ก็ให้ใช้เครื่องมือนี้นะครับ เนี่ยไอ้เป็นรูปกระทานี่ครับ เป็นแสงพุ่งมาเนี่ย โอเค คลิกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ background นะครับ ถ้าเป็น background สีเดียวกันก็จะตัดง่ายมากนะครับ ถ้ามันเป็นหลายสีแบบ สายรุ้งอะไรประมาณนี้ก็อย่าไปทำมันเลยดีกว่านะครับ นะ เสียเวลา โอเคนะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด delete นะครับ Transparent ก็คือไอ้ด้านหลังนี้นะครับ ก็คือไอ้เนี่ย จุดต่างๆ ไอ้นี่นะครับ เนี่ย ลายตารางหมากฮอตนี่ครับเขาเรียกว่า transparent นะฮะเป็น เอาไว้ทำให้รูปภาพโปร่งใสนะครับ โปร่งพื้นหลังนะฮะโอเค ถ้าเราจะทำยังไงยกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลาก แล้วก็ ลากไปยกมาอีก layer หนึ่งแล้วก็วางนะครับ ก็จะได้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สอนการ คัดลอกรูป ลบแล้วก็เรื่องของ transparent นะครับว่าคืออะไรนะครับ นี่รูปนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่รูปนี้ก็คือเป็นไฟล์ PNG มาให้อยู่แล้วนะครับ ไฟล์ PNG ดียังไงนะครับ ก็จะ อาจจะมีเงา มีอะไรปรับแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถยกเข้าไปใช้ได้ ตามสบายนะครับ ไม่ต้องมานั่งตัดพื้นหลังอะไรยุ่งยากนะครับ ยังไงก็ เคล็ดลับนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น สอนเกี่ยวกับอะไรก็ ลองติดตามกันได้นะครับ โดยกดปุ่ม Subscribe นะครับ หรือเข้ามาติดตามได้ใน Facebook นะครับFacebook จะอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับเว็บไซต์ก็ทำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเข้าไปค้าขาย skin อะไรต่างๆกันได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดบอร์ดให้เลยละกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาอัดวิดีโอสอนยาวๆไปเลยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ